คาสตรอล แม็กนาเทคเทคโนโลยีล่าสุด Clings-Locks-Protects โมเลกุลยึดเกาะ 3 ขั้น Cling ยึดเกาะคาสตรอล แม็กนาเทคโมเลกุลตรงเข้ายึดเกาะเสมือนแม่เหล็กกับพื้นผิวโลหะและชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ได้ทันทีในขณะที่คุณกำลังอุ่นเครื่องยนต์ ล็อก แต่ละโมเลกุลในน้ำมันเครื่องคาสตรอล แม็กนาเทคล็อกตัวกันอย่างแข็งแกร่งเพื่อสร้างชั้นฟิล์มน้ำมันเพื่อการปกป้อง Protect ปกป้อง ในการทดสอบน้ำมันเครื่องของเราสามารถปกป้องการสึกหรอของเครื่องยนต์ได้มากกว่า 50% ในขณะอุ่นเครื่องและขณะออกตัว หากคุณต้องการการปกป้องที่เหนือไปอีกระดับ เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่า เปลี่ยนมาใช้คาสตรอล แม็กนาเทค ปกป้องไม่มีหยุดทุกครั้งที่สตาร์ท